ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เรื่องเสื้อแดงกับพรรคเพื่อไทย เมื่อกี้คำถามมาบอกว่า ผมไปพูดว่าให้พรรคเพื่อไทยตัดเสื้อแดงไม่เคยพูดเรื่องตัดเสื้อแดง
เห็นบอกว่าแยกครับใช้คำพูดว่าแยกออกจากพรรคอย่างนี้มีนัยยะยังไง
แยก แยกแยกแยกออกจากพรรคพรรคเพื่อไทย อันนี้อธิบายอย่างนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยกับเสื้อแดง มันสู้เพื่อประชาธิปไตยร่วมกันมา เรียกว่าแน่นแฟ้นเอื้อกันไปเอื้อกันมาอย่างมาก จน แม้ตัวเองอยากแยกก็แยกไม่ออก พรรคเพื่อไทย ประเทศนี้ฝ่ายประชาธิปไตยต้องการได้รัฐบาล ที่ประชาชนเลือก ไม่ใช่ผู้มีอำนาจเลือกอย่างปัจจุบันถูกไหม ประเทศนี้ต้องการกติกาที่เป็นประชาธิปไตยคือรัฐธรรมนูญ ประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐธรรมนูญเผด็จการอย่างปัจจุบัน จะทำได้ยังไง ถ้าจะได้รัฐบาล ที่ประชาชนชอบ รัฐบาลของประชาชน มันก็ต้องอาศัยพรรคการเมืองพรรคการเมืองที่ไม่เห็นดีเห็นงามกับระบบเผด็จการจะเป็นสี่เสาของที่ อาจารย์คณินพูดหรือว่าเครือข่ายเจ็ดฝ่ายที่ผมพูดก็ตาม พรรคเพื่อไทยเกิดจะด้วยเหตุความเป็นมาคงจะเป็นเพราะเหตุความเป็นมา กลายเป็นพรรคเดียวที่เหลืออยู่ที่ไม่เห็นด้วยกับเครือข่ายเผด็จการนั้น ถ้าจะได้รัฐบาลประชาธิปไตยมันก็ต้องอาศัยพรรคเพื่อไทยนี่คือข้อเท็จจริง พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปรณรงค์หาทางหาเสียงเลือกตั้งให้มีคนสนับสนุนมากๆเพื่อไปตั้งรัฐบาล ถามว่าจะต้องอาศัยเสื้อแดงไหมแน่นอนต้องอาศัย เสื้อแดงมีหลายล้าน แต่ถ้าจะเป็นรัฐบาลพรรคเดียว ต้องมี ประมาณสัก สิบห้าสิบหกล้านขึ้นไป เสื้อแดงไม่ถึงสิบหกล้านนะครับ ก็ต้องหมายความว่าต้องไปอาศัยประชาชนอาชีพต่างๆหลากหลายไม่ใช่กลุ่มหลากสีที่เขามาชุมนุมต่อต้านเสื้อแดง แต่ว่าต้องไปอาศัยประชาชนส่วนอื่นๆที่เขาก็สนใจประชาธิปไตยสนใจความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองสนใจความยุติธรรมรักความเป็นธรรมแต่เขาไม่เป็นเสื้อแดง อันนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยก็ต้องไปแสวงหามิตรทั้ง มิตรที่ใกล้ชิดมากๆคือเสื้อแดงและมิตรอื่นๆอีกหลากหลายเต็มไปหมดเพื่อมาสนับสนุนให้ได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยที่เป็นรัฐบาลของประชาชน จะแก้รัฐธรรมนูญทำยังไงต้องเสียงมากกว่านั้นอีกต้องไปอาศัยพันธมิตรจากสวบ้างสวเลือกตั้งบ้าง อาศัยเสียงตัวเองต้องมากพอ เพราะเสียงไม่ถึงกึ่งหนึ่งของรัฐรัฐสภามันแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ อาศัยเสียงในสภาอย่างเดียวถ้าไม่มีกระแสช่วยทำยังไง มันก็จะมีกระแสออกมาต่อต้านนะคือพันธมิตรซึ่งเขาทำอะไรก็ไม่ผิดกฎหมายสักทีมันก็จะออกมาอีก จะแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยก็ต้องอาศัยพลังของประชาชนและพลังที่จะหวังพึ่งได้มากที่สุดในขณะนี้คือพลังเสื้อแดง แต่แน่นอนก็ต้องอาศัยประชาชนให้กว้างกว่านั้นอีกถึงจะมาสนับสนุนให้เกิดกระแสแก้รัฐธรรมนูญ เอาพูดไปข้างหน้าถ้าแก้รัฐธรรมนูญได้นะจะมีคนมาฉีกรัฐธรรมนูญอีกทำยังไง สสก็อาศัยฐานของตัวเองแต่ฐานของตัวเองก็คุ้นเคยว่าเอาเขายึดอำนาจอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะรอเลือกตั้งเมื่อไหร่จะเลือกเพื่อไทยอีก โอ้ยอย่างนั้นมันอีกนานเสื้อแดงเขาไม่รออย่างนั้นหรอกพอยึดอำนาจปั๊บเขาออกมาทันทีบอกว่าไม่ยอมให้ยึดอำนาจเด็ดขาด อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อไทยกับเสื้อแดงมันมีความสัมพันธ์อาศัยกันไปกันมาอยู่แต่ขณะเดียวกันก็มีความแตกต่างก็คือ เสื้อแดงเขาเน้นเรื่องการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเน้นกิจกรรมเน้นการสู้เรื่องความยุติธรรม แต่เสื้อแดงจะไม่มีเวลามาพูดเรื่องนโยบายในการแก้ปัญหาประเทศ นโยบายเศรษฐกิจเสื้อแดงไม่ค่อยพูดซึ่งเราก็ไปตำหนิเสื้อแดงไม่ได้เฉพาะเรื่องที่เขาเจออยู่ก็หนักหนาเต็มทีแล้ว แต่เพื่อไทยนี้เป็นพรรคการเมืองต้องเลือกตั้งชนะต้องมีประชาชนหลายฝ่ายสนับสนุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เสื้อแดงสนใจก็ยังต้องเป็นนโยบายการแก้ปัญหาประเทศ จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจยังไงจะแก้ปัญหาสังคมยังไงการศึกษาจะทำยังไง พรรคเพื่อไทยต้องทำและพรรคเพื่อไทยเกิดมีจุดแข็งข้อที่สองข้อที่หนึ่งคือเป็นพรรคเดียวสู้เพื่อประชาธิปไตยอยู่ข้อที่สองคือ เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ประชาชนยังเชื่ออยู่เนื่องจากความสืบเนื่องมาจากพรรคไทยรักไทย ว่า พรรคนี้ถ้าได้เสียงมากพอ จะมีปัญญานอกจากคิดสร้างนโยบายขึ้นแล้วจะมีปัญญาและความสามารถนำเอานโยบายไปสู่การปฏิบัติได้จริงๆเพียงพรรคเดียว เพราะนั้นมันเชื่อมโยงกันสัมพันธ์กันแต่มันไม่เหมือนกันทีเดียวเห็นไหมไม่เหมือนกันทีเดียวไอ้ความไม่เหมือนกันก็คือต้องแบ่งบทแบ่งหน้าที่ แบ่งบทแบ่งหน้าที่เราอย่าให้มัน แตกต่างกันมากเตรียมกันจนน่าเกลียดเหมือนอย่างอภิสิทธิ์ประเทศไทยเลย แต่ว่า มันเหมือนกันไปเลยทีเดียวไม่ได้ เป็นคนคน เหมือนกับคนเดียวเลยไม่ได้เพราะว่ามันเล่นคนละบท กิจกรรมมันคนละอย่างเนื้อหาที่ต้องเน้นก็คนละอย่าง ถ้าเอามาปนกันจนเป็นอันเดียว มันก็จะกลายเป็นขาดพลัง พลังมันจะเกิดจากส่วนที่เหมือนกันแต่มันมีอยู่แล้วแต่พลังจะเกิดได้ ต้องดูที่ความแตกต่างด้วย สิ่งที่ถนัด แตกต่างกันก็ต้องแยกแบ่งบทบาทกันเล่น แบ่งบทบาทกันเล่นแบ่งบทบาทกันทำนอกจากนั้นเสื้อแดงก็ยังเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งซึ่งก็หนักหนักหนาอยู่ก็คือว่า มันมี หลังจากแกนนำถูกจับถูกปราบ ไม่มีแกนนำที่เป็นทางการมากๆคุยกันได้ บางคนก็มีแนวทางต่างๆกันไปอีกก็มี อ้างว่าเสื้อแดงทั้งนั้น ปลอมบ้างจริงบ้างก็อ้างว่าเสื้อแดงทั้งนั้น อย่างนี้เสื้อแดงเขาก็ต้องการการปรับตัวจัดขบวนสรุปบทเรียนกำหนดยุทธศาสตร์ซึ่งผมเชื่อว่าถ้าเสื้อแดงคุยกันดีๆกำหนดยุทธศาสตร์ซึ่งหลักก็คือสู้เรื่องประชาธิปไตยเรื่องความยุติธรรมเรื่อง ความเจริญก้าวหน้าของประเทศอย่างที่ทำมานี่แหละเน้นสันติวิธีแต่ว่าสรุปบทเรียนที่ผ่านมามีจุดอ่อนอะไรมีข้อเสียยังไงทิศทางอะไรยังไม่ชัดเจนทำให้ชัดเขาก็จะสู้ไปอย่างมีพลัง ในขณะเดียวกันถ้าปนกันหมด ทุกอย่างเหมารวมกันหมดอะไรก็เสื้อแดงหมดเพราะแน่นอนเอ วันนี้พูดตัวย่อไปหลายตัวย่อดีดีไม่ดีแบบคนแบบนอนหนูบ้างอะไรบ้างเกิดมาทำอะไรให้แล้วก็บอกว่าเสื้อแดงด้วย เราไม่ทำนิยามตัวเองให้ชัดเจนนะก็จะกลายเป็นปัญหาเหมือนกันเช่นเดียวกันเพื่อไทยพอร่วมกับเสื้อแดงไม่พูดให้ชัดว่าอะไรคือเรื่องเสื้อแดงอะไรคือเรื่องเพื่อไทยและอะไรคือเรื่องร่วมกันก็จะกลายเป็น พัวเรียกว่าพัวพันกันไปหมดเวลาถูกโจมตีถูกใส่ร้ายป้ายสีก็เสียเปรียบได้ง่ายเท่านั้นเองเป็นเรื่องการจัดความสัมพันธ์นะครับจัดความสัมพันธ์ให้เหมาะสมและก็ทำให้พลัง ทั้งสองส่วนร่วมมือกับประชาชนทั่วประเทศในการทำให้ได้รัฐบาลที่ประชาชนต้องการ ได้ประชาธิปไตยที่ต้องการและยังต้อง ร่วมกันรักษาประชาธิปไตยเมื่อได้มาแล้วนะครับยังต้องร่วมกันรักษาประชาธิปไตยให้ยั่งยืนต่อไปด้วย
ครับก็ยืน